เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม GRAV Reborn นะครับ part ที่ 2 ครับผม เดี๋ยวใน part นี้เราจะมาเล่นกันแบบจริงๆจังๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปลงถ้ำกันด้วยนะครับ ถ้ำอยู่ใกล้ๆบ้านพอดีเลย ไอ้เต่านี่อะไรเนี่ย ว่าแล้วได้ยินเสียงอยู่ จัดไป นกตัวนี้ Terror Bird ไฟ โอ้ เหมือน Terror Bird มากมายครับ เลเวล3ตีไป ตีไป ทีแรกไม่ตายมีหันมาสู้ ไอ้เต่านี่อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเก็บของก่อน รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บเดียว จัดให้หนักๆตาย โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องเก็บเลเวลกันไปด้วยนะครับ ถ้าเลเวลน้อยรู้สึกว่าเมนู craft มันจะน้อยลงนะครับผม ไอ้นกตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย แสดงว่าแต่ละตัวนี่มีหลายไซส์หลายขนาดเหลือเกินนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเกมนี้จะสามารถที่จะมียานพาหนะได้ด้วยนะครับผม ไม่แน่เราอาจจะสามารถนะครับที่จะผจญภัยออกไปนอกดาวก็ได้ครับ เพราะว่าผมดูๆแล้วรู้สึกมันจะมี planet นะครับหลายๆดวงเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปที่ถ้ำกันเลยครับ หลักๆเลยวันนี้ก็เดี๋ยวจะใช้เป็นดาบเป็นหลักนะครับ ปืนค่อยว่ากันดีกว่า ปืนเราจะเอาไว้ยิงไอ้พวกที่อยู่ไกลอย่างเดียวก็พอละ ยิงไอ้เต่าด้านหน้านี่เลย จัดไป ตายหรือยังเนี่ย น่าจะตายแล้วมั้ง ของก็ไม่ต้องเก็บเยอะครับ เพราะว่าตอนนี้หลักๆเลยมันก็จะได้ไอเทมคล้ายๆกับที่ผมมีอยู่นี่แหละ ผมมีเยอะแล้วครับ เราต้องการแบบไอเทมแปลกๆกันบ้าง โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาในถ้ำแล้วนะครับ ในถ้ำก็จะมีแร่นะครับ สีเขียวด้วย สีเขียวนี่รู้สึกว่าจะเป็น gem นะ ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่มั้ง โอเคครับ เป็น gem ครับผม อยู่สูงเหลือเกินเนี่ย เหมือนผมจะเก็บเกี่ยวมันยากนะ ไม่โดนว่ะ สูงไป ขอเป็นไม่เอาดีกว่านะครับ แล้วก็มีคนด้วยครับผม เข้ามาหาแร่หรือเปล่าเพื่อนฮะ สวัสดีเพื่อนว่าไง ไม่ยอมคุยด้วย ยิงเหรอ ไม่ชอบคนยิงตีให้ตายดิ ช็อกตายไปเลย นี่ไงโอเค เราเจอ gem ด้านในอีกนะครับผม อีก2อันเลย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห เต่ามาเพียบ monster อยู่ด้านในนี้เยอะมากครับผม จัดไป ตีให้ตาย มา แล้วก็รู้สึกว่าเลเวลมันจะเยอะด้วยนะครับ พี่กบมาแล้ว พี่กบได้จัดให้ พี่กบเลเวล6เลยนี่หว่า อย่างนี้ต้องเจอปืนไป เมื่อกี้มีใครมาฮัลโหลฮัลโหลอะไร เดี๋ยวก่อนไม่ว่างกำลังยิงกบอยู่ ตายไป เฮ้ยโดนกบตีตายแล้วครับไอตัวที่ฮัลโหลเรา โอ้ อะไรตายง่ายขนาดนั้น ไล่ด้านล่างนี่อะไรเนี่ย สีเหลืองๆ ตัวนี้น่าจะเป็นแร่อะไรสักอย่างนะครับ มันไม่ขึ้นชื่อเดี๋ยวก่อน ใช้ปืนก่อน อ๋อ ไอตัวนี้เป็น Element X นะครับผม เลเวล 7 แต่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์นะครับในการฟาร์มด้วยครับผม มันให้เราสร้างเป็น Harvester ขึ้นมา สร้างได้หรือยังเนี่ย Harvester อยู่ไหนเอ่ย หาดูก่อนนะครับ มีไหมมีไหม เฮ้ย ไม่มีเลยนี่ หาไม่เจอเลยครับ แสดงว่าเลเวลของเรายังไม่ถึงนะครับผมต้องเก็บเลเวลกันก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลังก็ได้เดี๋ยวเราจะเดินบุกเข้าไปด้านในถ้ำกันต่อเลยนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้เราต้องใช้ปืนแล้วแหละเพราะว่า monster เยอะมาก จัดไปที่กบตาย แล้วก็มาเก็บแร่นี้ต่อเลยอันนี้เป็นอนะครับเลเวล6เอามาให้หมด ด้านนอกนี่หายากแต่ว่าในถ้ำนี่เพียบไปหมดเลย ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่ามีถ้ำอยู่ใกล้บ้านนะครับ ถ้าเรามองลงไปที่แผนที่สังเกตดีๆมันจะมีจุดบอกนะครับเป็นสี่เหลี่ยมๆนะ ด้านนู้นนี่อะไรเป็นแต่เต่าโอเค Element S ก็มีเยอะนะครับ แล้วก็แร่เจมก็มีเยอะเช่นกัน หาแร่ได้แบบสบายๆเลยเนี่ย คนขายของก็มี เดี๋ยวเรามาซื้ออุปกรณ์ในการช่วยฟาร์มก่อนดีกว่ามั้ง
Hello, consumer.
มีไหมมีไหม ขาดนะครับผมขาดแร่อะไรทุกอย่างชื่อว่าชันไรอะไรก็ไม่รู้ครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเก็บเป็นแร่ธรรมดาไปก่อนเฮ้ยไอ้นี่ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โห ไอ้ตัวนี้อยู่แบบหน้าตาน่ากลัวมากครับ ลักษณะตัวมันมีออร่าด้วยอะ เป็นบอสหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็ยังคงเคลื่อนไหวช้าแล้วก็ตายง่ายด้วยโอ้โหนึกว่าจะโหดไม่ได้โหดอะไรเลย ไปต่อเลย เก็บ gem มาอีกแล้วผม ตอนนี้มีให้เก็บอยู่3ก้อนแล้วก็มีอ1ก้อนนะครับ เอามาหมดเลยแล้วกัน เกมส่วนมากจะได้เป็นสีฟ้านี่เฮ้ย level up แล้วนี่หว่า เดี๋ยวต้องลองดูเมนู craft นะครับว่า craft อะไรเพิ่มเติมได้ไหม ยัง craft ไม่ได้ครับผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะ craft harvester ได้ยังไง ไม่รู้ว่าต้องเก็บเลเวลก่อนหรือว่าอาจจะเป็นการไปฆ่า monster เพื่อให้ได้ blueprint มานี่ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตอนนี้เต่ากับกบมันตีกันเองแล้วเนี่ย ฆ่ากันเองบ้างก็ดีเราไม่ต้องเหนื่อยอยู่ โอเคทีนี้ตาพี่บ้างน้อง จัดมาเพื่อนมาดิมาตีไปฟันไปโอ้ไม่ตายตัวนี้เหนียวจริงครับผมเรียบร้อยไป ด้านนี้ต่อเลยของไม่เก็บแล้วรีบเข้ามาเข้ามามาเลยอุ้ยโดนเลียโดนเลียทีนึงแบบเสียเยอะเลย ต้องคอยหลบให้ดี เรียบร้อยโอเค เวลาฆ่ามันก็จะได้เลือดมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะไม่มีเลือดเติมนะครับสบายๆเลย ด้านในนี่ไอเต่าอะไรเนี่ยสีเขียวโอ้โห โอ้โห ทำไมยิงตอนแรกๆเหมือนจะไม่เข้า หรือว่าผมยิงไม่โดนก็ไม่รู้ <laughs> น่าจะยิงไม่โดนมากกว่าไหมโอเคยังมีเต่ากระโดดโลดเต้นอยู่ด้านใน เลเวล7นี่ครับ แต่ว่าตอนนี้เรายิงเลเวล7แป๊บเดียวตายเลยว่ะ ของที่ตัวผมตอนนี้ก็จะเต็มอยู่แล้วเนี่ย อันนี้หินอะไรสีฟ้าๆเป็นอหรือเปล่าเป็นอเลเวล9เก็บมาก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเลเวลต่างกันนี่มันจะช่วยให้เราได้อะไรดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ ไอของที่เราเก็บเกี่ยวมันก็มีหลากหลายเลเวลเหลือเกิน เก็บฟอสซิลมาก่อน จากจุดตรงนี้ก็เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในลึกๆกันเลยดีกว่านะครับเพราะหลักๆเลยก็เป็นแร่ที่เรามีอยู่แล้วนะครับผมต้องการแร่แปลกๆด้านหน้ามีเต่าอยู่3ตัวเดี๋ยวจัดให้หมดเลยแล้วกัน ยิงไป ตาย1ตัวตัวต่อไปเลย กระจุย มันจะได้อะไรแปลกๆมาด้วย อ๋อรู้สึกว่าเราจะได้ blueprint แบบใหม่นะครับแสดงว่าเราจำเป็นที่จะต้องฆ่านะครับ monster เพื่อเก็บ blueprint ของ Harvester มาก่อน โอเครู้เลยครับไอเต่าเลเวล9นี่น่าจะอึดใช้ได้ เรียบร้อยไป รู้สึกว่าจุดตรงนี้นี่มันจะตันแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะครับไปทางด้านนู้นกันเลยครับผม เราจะต้องไปฆ่ามอนเพิ่มเติมเพื่อเก็บเลเวลเฮ้ยโอ้โห surprise attack เลเวล8เข้ามาเลยตาย อันนี้ blueprint หรือเปล่า ได้ blueprint มาอีกแล้ว ใช้ craft เป็น Large Ration เดี๋ยวต้องเก็บเลเวลนะครับฆ่าไอ้พวกนี้ก่อนเพื่อเก็บ blueprint มา ฆ่าไปฆ่าไป ต้องการ Harvester ไม่ยอมให้สักทีเนี่ย ถ้าเป็น blueprint นี่มันจะ drop มาอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเก็บของแล้ว ของทั่วไปที่มันให้มาที่ผมมีหมดแล้วนะครับ ส่วนมากจะเป็นลูกปืนกับไอยาขวดสีเขียวอะไม่ได้ใช้ทำอะไรหรอก น่าจะเป็นเพิ่มค่า stamina มั้งเอามาเรียบร้อยไป level up แล้ว level up ก็ไม่ได้อะไรนี่ น่าจะเพิ่มเป็นค่า stat มากกว่า แต่ว่า blueprint นี่หาได้จากพวก monster โอเค ตอนนี้ก็รู้เทคนิคการเล่นเพิ่มเติมละเข้ามาเข้ามาพี่กบยิงไปยิงไปตาย เดี๋ยวรอบนี้เปลี่ยนมาทางนี้บ้าง ทางเดิมหรือเปล่าเนี่ย ทำไมรู้สึกเหมือนจะหลงหลงยังไงไม่รู้เนี่ย แล้วก็ไอ้ต้นไม้ด้านบนนี่คืออะไรเนี่ย เก็บเกี่ยวได้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับ คืออะไรเอ่ย ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่เป็นไรไปกันต่อ ไอ้จุดตรงนี้น่าจะเป็นทางที่เราเข้ามานะถ้าจำไม่ผิด น่าจะใช่แน่นอนด้านซ้ายเป็นทางออกนะครับผม พวก monster นี่ก็มาเกิดใหม่เรื่อยๆเลยไม่มีวันหมดยิงไป ใครขวางตายหมด มาพี่กบกบเขียวเหรอตาย ลุยต่อเลย ไอ้เต่านี่วิ่งขวาง ขวางทำไม มาได้โอเคได้ blueprint มาแล้ว Harvester หรือเปล่าโอเคครับผม โชคดีมากมายได้ Harvester จากเต่าตัวเมื่อกี้นะครับแจมแจมแจม วางลงไปตรงนี้ใช่ไหม จัดไปเลย แล้วไงต่อ Build Harvester มาแล้ว กด E นะครับเพื่อเปิดเครื่อง ใช้อะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีข้อมูลอะไรบอกเลยเหรอ ผมก็สร้าง Harvester มาแล้วนี่หว่า เดี๋ยวนะ มันขึ้นว่ามันกำลังขุดเจาะอยู่นะครับ อาจจะใช้เวลานานแน่นอนเลย งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะครับเพื่อ craft เป็น Harvester ให้ครบเลยดีกว่า ไอ้เต่าอย่าขวางอย่าขวางพี่เต่าทีเดียวตาย แร่นี่แป๊บเดียวก็มาเกิดใหม่กันอีกแล้วนะครับ เยอะแยะมากมายจัดไปวันแหลก ไอ้กบเข้ามาตีไปตีตาย ลุยต่อเลย เดี๋ยวไปวาง harvester ด้านขวานี้1จุด เปลี่ยนเป็นปืนบ้าง ปืนตอนนี้ลูกกระสุนผมก็มีเยอะนะครับ เก็บได้จากพวกมอนพวกนี้แหละ แต่ถ้าของใครหมดก็ไป craft เอาก็ได้ครับใช้เป็นอนะครับ1อันต่อ1แม็กมั้ง โอเค วาง harvester อีก1จุดแล้วกัน จัดไป วางไว้ให้หมดเลย ไม่รู้เหมือนกันว่ารอนานไหมถึงจะได้มานะครับ แต่คิดว่าน่าจะสักพักหนึ่งแหละ ฆ่ากบตัวนี้ต่อเลย ตายดิตายดิตายดิเดี๋ยวเดินเข้าใส่ยังไม่ตายโอ้โหตัวนี้เหนียวเรียบร้อยไปครับ แต่ละตัวนี้รู้สึกว่าเลือดมันจะไม่เท่ากันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวต้องช่วยเป็นมนุษย์ฝั่งนี้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมนุษย์ตาย เราเป็นมนุษย์เหมือนกันครับต้องเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันจัดไปเต่าตาย รู้สึกว่าเราจะได้เลเวลจากในถ้ำนี้แบบหลายขั้นเลยนะครับ โอเคเคลียร์ วาง harvester ต่อเลย ไอเต่าคงไม่มาวุ่นวายหรอกมั้ง น่าจะวางทันอยู่ โอเค ด้านในตรงนี้ยังมีอีกหนึ่งจุดนะครับที่สามารถวาง harvester ได้ครับผม แต่ว่าต้องเคลียร์พวก monster นี้ก่อนโอเคอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยพี่กบมาจากไหนเนี่ยไม่ทันดู พี่กบมันแอบนะครับย่องมาข้างหลังไอ้เครื่องขายของนี้ ผมก็เลยไม่ทันมองเลย เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เยอะมาก มีกบแดงด้วย กบแดงนี่ดูเหมือนจะโหดแต่ตายง่ายเข้ามาเข้ามายิงต่อตาย เรียบร้อยครับตายพร้อมกันเลยโอเคทีนี้ก็วาง harvester กันเลยครับผม วางไปกี่จุดแล้วเนี่ย ไม้เราใช้หมดแล้วนะครับ ไม้ไม่พอ ในนี้มันไม่มีไม้ให้เราใช้ด้วยไม่เป็นไร วางไปแค่นั้นก่อนแล้วกัน ทีนี้ก็ออกไปด้านนอกแล้วครับเพื่อดูจุดแรกกันเลยดีกว่าว่าเราสามารถที่ฟาร์มนะครับ harvester ได้หรือยัง เฮ้ยทำไมมีกบยักษ์มาเฝ้านะครับทางออกด้วย เดี๋ยวต้องข้ามก่อน เมื่อกี้ตอนที่เดินเข้ามาไม่มีครับผมโอ้ยเดี๋ยวกู ยิงพลังได้ด้วย อย่าบังอย่าบัง ไอ้เครื่องนี้มาบังเราอีก อุ้ยเกือบโดนเกี่ยวนิดเดียวโอ้โหมีท่าไม่ตายด้วยครับผม ไอ้เครื่อง machine ที่ขายของตายไปเลยครับโดนไปทีเดียวเอง เดี๋ยวต้องระวังให้ดีเลย โอเคเรียบร้อยไป ได้ blueprint มา2อย่างเลยจากตัวเมื่อกี้โอ้โหได้ปืนใหม่ครับผม เดี๋ยวออกไป craft ปืนใหม่มาเล่นกันดีกว่าเป็นปืนเหล็กแล้วด้วยอันนี้ Combat Pistol โอเค ใช้ได้ใช้ได้ เรียกได้ว่าเราฆ่ามันนี่ไม่สูญเปล่าเลยครับ เสียงอะไรอีกวะเนี่ย ทำไมได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดเก็บ Harvester นะครับจุดแรกกันเลยดีกว่า น่าจะพอได้บ้างแล้วมั้ง นี่ไงได้มาแล้วครับผม Element X ครับ โอเคเก็บมา รอไม่นานนี่รอแป๊บเดียวเองอันนี้เครื่องสุดท้ายที่เราวางนะครับ ได้มา100กว่าอันเลย เดี๋ยวระหว่างทางนี้ผมน่าจะเก็บได้ประมาณสัก 400-500 แน่นอนเลยถ้าได้เครื่องละ100นะครับ อันนี้เครื่องที่2ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าผมจะวางไปประมาณ3เครื่องหรือไม่ก็4เครื่องนี่แหละ เครื่องนี้ได้เท่าไหร่ เครื่องนี้ได้150โอเคเป็น287นะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะได้ไปเปลี่ยนอาชีพด้วย รู้สึกว่า Element X มันจะใช้ในการเปลี่ยนอาชีพนะครับผม อย่าขวางอย่าขวางหลบไป ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อกี้ผมยิงโดนดอยตายหรือเปล่านะ ดอยมันขวางอยู่หน้ากบพอดีน่าใช่ โอเคตายไปพี่เตา ได้อะไรมาด้วยวะเนี่ยได้บูสปินใหม่นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เก็บ Element X มา เรียบร้อยครับ อยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนี้โอเคมันแยกกันนะครับตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณ400กว่าๆนะครับเดี๋ยวออกไปด้านนอกกันเลยดีกว่า ด้านในตอนนี้ก็ไม่มีอะไรให้ผมทำแล้วนะครับ แต่ว่าทางด้านซ้ายก็ยังไปสำรวจไม่เสร็จเท่าไหร่ ตอนนี้เราขาดไม้ ออกมานี่ก็มืดพอดีเลย นี่ตัวอะไรเนี่ยเต่าเหมือนเดิมนะครับเต่าตอนคืนนี้เฮ้ย มีตัวแปลกๆมาด้วยครับผม ไอตัวนี้เพิ่งเคยเห็นนี่ หน้าตาประหลาดมากเลยครับแต่ว่าก็ยังคงตายง่าย มาเพียบเลยเนี่ย มันจะออกมาแต่ตอนคืนหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้ ยิงไปเฮ้ยทำไมตัวนี้ตายยากจังเลย ตัวที่สองนี่ตายยากมากเลยครับไม่เหมือนตัวแรกโอเคตายไปแล้ว บ้านเราอยู่ทางไหนเอ่ย โอเคนะอยู่ทางด้านนี้เห็นหลังคาแวบๆใช่เลยครับ ตอนนี้มีภารกิจเพิ่มมาเพียบเลยนะครับ ให้เราทำการหา Doom Buggy Blueprint ครับ แล้วก็ให้เราสร้าง jetpack นะครับผม ผมไม่น่าจะมี engram ในการ craft jetpack นะไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่ผมต้องการก็จะเป็นปืนพกอันใหม่นะครับผม สร้างปืนพกก่อนเลยดีกว่า ปืนพกปืนพกอยู่ไหน ปืนพกอยู่ตรงนี้นะครับสามารถ craft ได้เลย ง่ายๆสบายๆเอาเฮ้ยกดผิดกดผิด เดี๋ยวผมไป craft ปืนแบบขึ้นสนิมมา2อันเลย ไม่เป็นไรเอาใหม่ ทีนี้ก็เอาเป็นปืนเหล็กมาเลยนะครับ Combat Pistol แล้วก็เอาของเก่าทิ้งไป มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็สร้างเป็นตัวเก็บของมาด้วยดีกว่ามั้งรู้สึกว่ามันจะมีที่เก็บของด้วยนะครับเป็น storage bin เอามาวางไว้ทางด้านนี้แล้วกัน craft ได้เลยไหมเอ่ย craft ได้เลยนะครับ วางไว้ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวมันขาดไม้นี่ ตอนนี้ไม่มีไม้ครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยไม่ทันดูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ลองปืนใหม่หน่อยไหมปืนใหม่นี่โอ้โหยิงทีละ100เลย โคตรแรงครับผม สุดยอดสุดยอด เก็บไม้ก่อน ไปสร้าง harvester แป๊บเดียวไม้หมดเลย ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าไม้ผมก็มีเกือบเกือบพันอยู่นะ หมดไวมาก เก็บไม้ก่อน เอาไปสัก10ต้นก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ต่อเลย ถ้าถามผมว่าเกมนี้เนี่ยเทียบกับ Osiris New Dawn ผมชอบเกมนี้มากกว่านะครับเพราะว่า มันมีอะไรให้เราทำแบบเรื่อยๆเลย การเดินทางก็ไม่ค่อยน่าเบื่อด้วยมีการเก็บเวลแบบตลอดเวลานะครับ แต่มันโดนวิจารณ์ในแง่ลบซะเป็นส่วนใหญ่เลยผมก็ไม่แน่ใจว่า ทำไมคนไม่ค่อยชอบนะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ คนอื่นจะอาจจะไม่สนุกก็ได้แต่ผมว่าผมเล่นแล้วสนุกดีเพลินดีนะครับ ทีนี้ก็ใช้เป็นปืนต่อเลยปืนกระบอกนี้มาแบบไม่ผิดหวังเลยครับอู้เต่าทีเดียวทีเดียวอยู่ นกกี่ทีเนี่ยนกกี่ทีนกก็ทีเดียวจัดไปตาย รอบนี้ฆ่าแบบสบายๆเลยหลังจากที่เราได้ Element X มาเยอะนะครับคิดว่าตอนนี้เราน่าจะทำการเปลี่ยนอาชีพได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเลือกอาชีพกันเลยดีกว่าว่าเราจะเอาอาชีพอะไรดีนะครับ จุดตรงนี้ใช้จุดเปลี่ยนอาชีพไหมโอเค ตอนนี้ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับผมมี Engineer นะครับ Hunter Scientist นะครับผม Pilot นักบินโอเคเอาอะไรดีวะเนี่ย ผมว่าผมเป็น Hunter ดีกว่านะครับ โอเคเป็น Hunter แล้วกัน จัดไป แล้วไงต่อ ได้เลยหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองออกมาดูก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมเป็น Hunter หรือยังไม่แน่ใจครับ อ๋อ Hunter นี่มันจะมี skill แบบเยอะแยะมากมายนะครับเมื่อกี้ผมก็อ่านไม่ทันเหมือนกัน มาดูก่อนดิเราเป็นอาชีพอะไรอยู่ ตอนนี้เราเป็น Hunter นะครับต้อง Activate ก่อนเหรอโอเค Activate Job เลย จัดไปเรียบร้อยครับ แต่ว่าอาชีพเก่าของเรานี่เลเวล10นะครับ Hunter เลเวล0อ๋อต้องมาเริ่มใหม่เลยเหรอ แล้วก็จะมี skill ให้อัพนะครับเป็น Movement Speed อัพได้เลยไหมเนี่ย ใช้อุปกรณ์อะไรในการอัพกันบ้างอ๋อต้องใช้ เลเวล10นะครับของ Astronaut หรือว่าอาชีพมนุษย์อวกาศนั่นเอง ก็อัพได้แล้วนี่ แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นอาชีพนี้ก่อนอ๋อ คือ skill แต่ละอย่างก็ของใครของมันนะครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้ Hunter มาเริ่มที่ rank 0เลย แล้วเราจะยิงแรงเหมือนเดิมหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับ โอ้ damage เราลดลงมาเหลือ20กว่าๆเองครับผม เดี๋ยวลองเปลี่ยนกลับเป็นอาชีพเก่าดูนะครับ ว่าจะแรงเหมือนเดิมไหม ลองอาชีพเก่าดู activate เลย โอเค อาชีพเก่าเราจะยิงนะครับทำ damage ได้ประมาณ100นี่ไงอาชีพเก่า damage อยู่ที่100นะครับเจ๋งเจ๋ง ผมว่าผมใช้อาชีพเดิมนี่แหละขี้เกียจมาเริ่มใหม่นะครับยิงโคตรแรง แต่ถ้าใครมีเวลาว่างพอในการเก็บเลเวลก็ลองเปลี่ยนอาชีพดูก็น่าจะมันดีนะครับ ทีนี้ก็มาอัพ skill เพิ่มเติมดีกว่าเมื่อกี้มันมี movement speed นะครับอัปเกรดได้โอเคอัปเกรดมาเลย ใช้ Element X ทั้งหมด225นะครับบวก speed ในการวิ่ง 10% ครับผม จัดมาเรียบร้อย อัพได้อีกไหม ยังอัพได้เรื่อยๆนะครับแสดงว่าถ้าเราอัพสุดนี่มันจะวิ่งไวแบบสุดๆกันเลยทีเดียวแล้วก็จะมี pet duration นะครับหรือว่าความยาวของพวกสมุนของเราที่เรา summon มาช่วยเรานั่นเอง แล้วก็จะมี pet control ด้วย คือเป็นจำนวนนะครับของ สัตว์เลี้ยงที่เราสามารถควบคุมได้ตอนนี้เราควบคุมได้แค่1ตัวนะครับแต่ถ้าเราอัปเกรดมันก็จะสามารถควบคุมได้มากขึ้นแต่ว่าต้องใช้อุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยครับทีนี้ลำดับต่อไปก็มาฟาร์มไม้กันต่อเลยดีกว่านะครับผม เราจะเก็บไม้ให้เยอะแล้วก็เข้าไปวาง Harvester กันต่อเลยครับ ส่วนอาชีพของ Hunter นี่เดี๋ยวผมค่อยไปเก็บเลเวลกันนอกรอบก็แล้วกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลากันอยู่จะได้รู้ว่ามันดียังไงครับเห็นบอกว่ามี skill เยอะเหลือเกิน แต่ตราบใดที่เรายังไม่ได้ level up นี่ skill มันก็อาจจะยังไม่เกิดมานะให้เราเห็น โอเค ไม้ตอนนี้ได้มาเท่าไหร่แล้ว ได้มาเกือบจะ200แล้วครับ เอา200ก็น่าจะพอมั้ง เดี๋ยวลองเช็ค Harvester ดูก่อน พอไหมพอไหม อุปกรณ์ในการทำ โอเคพออยู่นี่ครับน่าจะ craft ได้หลายอันอยู่โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงที่ถ้ำเลยครับเดี๋ยวเราไปด้านซ้ายกันเลยครับผมจะเอาเหรอจะเอาเหรอจัดไปตาย ตัวอะไรเต่า ส่วนมากจะเป็นแค่เต่ากับกบนี่แหละไม่มีตัวอื่นเลยครับ โอเคทีนี้ก็วาง Harvester กันเลยครับผม จัดไป1ชุด เดี๋ยวขากลับเราน่าจะได้แน่นอน แต่จุดที่เราเก็บแล้วรู้สึกว่ามันจะเป็นสีแดงนะไม่แน่ใจว่าเราจะต้องเติมอุปกรณ์ในการทำให้เครื่องมันใช้งานได้ต่อหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ผมลองมาสังเกตดูดีๆแล้วรู้สึกว่าไอ้สีแดงๆครับที่เป็น Element X มันจะหายไปเลยนะครับผมแสดงว่า มันดูดออกมาหมดแล้วแน่นอน ก็แสดงว่า1ถ้ำนี้เราสามารถที่จะเก็บได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองโอ้โห อย่างนี้ก็น่าเสียดายเลยครับ แต่ก็ไม่แน่ถ้าเกิดว่าเวลามันผ่านไปนานๆมันอาจจะมาใช้ได้อีกก็ได้ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ทีนี้ก็มาวาง Harvester จุดสุดท้ายกันเลยนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะทิ้งไว้นานหน่อยดีกว่าเพราะว่า ถ้าผมเก็บไปเลยนี่มันจะได้น้อยแน่นอน ผมจะทิ้งไว้แบบรอสัก 10-20 นาทีเลยครับทีนี้ก็ออกไปนอกถ้ำกันเลยดีกว่านะครับ ไอ Harvester 2 อันหลังนี้เราจะปล่อยเอาไว้เลยยังไม่เก็บนะครับ จะได้ดูกันว่ามันจะได้เยอะหรือเปล่าตอนนี้หลังจากที่เราไปเหน็ดเหนื่อยในถ้ำนะครับผมก็ได้ออกมาแบบเต้นยกย้ายซ้ายขวานะครับบริหารร่างกายให้ค่า stamina มันฟื้นคืนครับผม เต้นกันแบบเมามัน <laughs> เอาไฟดับเดี๋ยวพอไฟดับแล้วมันไม่ขึ้นขึ้นได้แค่นี้เองเหรอ ไอเต่านี่อะไรเนี่ย ต้องเจอมีดแรงขนาดไหนโอ้โหตอนนี้ damage มีดนะครับรู้สึกว่าเมื่อกี้อยู่ที่600กว่าเลยแต่ว่ามัน critical damage นะครับ ถ้าเกิดไม่คลิมันจะเสียเท่าไหร่มาดูกัน ลองกับพี่กบนี่แหละลองไปไม่คลิ280นี่ครับผม แรงกว่าปืนก็ประมาณสัก 1.5 เท่าได้มั้งเพราะว่าปืนมา100นะครับอันนี้เป็น280เกือบจะ3เท่าอยู่เหมือนกันครับผมเกือบจะคูณ3ได้เลยจัดไป บางตัวนี่ก็297กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วน Hunter นี่ถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองเวลดูนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นอาชีพ Hunter แล้วก็ลองเก็บเลเวลกันดูดีกว่านะครับผมว่า ถ้าเลเวล2เลเวล1เนี่ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่าตอนนี้มันเลเวล0อยู่นี่ต้องรอเลเวล1ก่อนใช่ไหมลองดูไป การตีดาบธรรมดานี่เสีย65เลยเหรอ แสดงว่าใช้ได้ครับผมโอเค ตอนนี้เวล1เลยครับสำหรับ Hunter เดี๋ยวคอยสักเวลหนึ่งก็แล้วกัน ไม่น่าจะยากเท่าไหร่แล้วมั้งค่า XP ที่เราค่าได้จากอาชีพ Hunter นี่ของพวกเลเวล1มันให้200เลยครับผม แต่ถ้าเป็นอาชีพเก่านี่มันให้20นะไอ้พวกตัวพวกนี้ครับ แสดงว่าไม่น่าจะเวลยากเท่าไหร่มั้งโอเคแป๊บเดียวเลเวล2เลยครับ damage ขึ้นไหม damage จากเดิม60เนี่ยครับกลายเป็น80ครับผม ทีนี้ผมว่าเราไปเก็บเลเวลกันต่อในถ้ำดีกว่า มาลองเวล Hunter ดูสักพักหนึ่งครับว่าจะได้พลังที่ดีขึ้นไหม ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ถ้ำเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าทำไมถ้ำมันไม่เหมือนเดิมหรือว่าผมจะเดินมาผิดถ้ำก็ไม่รู้โอ้ว่าจะมาเก็บเลเวลให้กับ Hunter นะครับ จัดไปอุ้ยตัวด้านหน้านี่เลเวล7กันเลย ยิงมันนี่เสีย13เองนะครับ อาชีพ Hunter เราจะสู้ได้หรือเปล่ายังไม่รู้ครับผมอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ คนตายไปแล้วครับ1ตัวครับ กระจุยไปโอ้ได้ค่าประสบการณ์มาทั้งหมด600ไม่น่ายาก ลุยกันต่อเลยโอ้โหมีแต่ตัวโหดนี่หว่า ทำไมยิงกบเสีย4เองวะเนี่ยเสีย4เสีย9เองครับ แสดงว่าถ้ำนี้นี่ มีแต่นะครับ monster โหดแน่นอนเลยเดี๋ยวยิงไม่โดนอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวกระโดดข้ามกระโดดข้ามโอ้โหมันหนีไปแล้วเดี๋ยวจะเอาไงเนี่ยจะเข้าหาหรือยังไงจะได้กระโดดข้ามต่อ มา กูยิงเสียเทนิดนึงว่ะ ดูยางนิดนึง อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ยโดนเลียโดนเลีย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตัวใหญ่ก็มี ตายไปแล้วครับเลเวล9ตอนนี้ Hunter เรากลายเป็นเลเวล3นะครับแล้วก็ rank ขึ้นมาเป็น rank 13ด้วยใช้ได้ใช้ได้ rank ยังคงอยู่เท่าเดิมนะครับผมแต่ส่วนเลเวลของอาชีพนี่ต้องเก็บใหม่ ก็มันใช้ได้ครับเพลินดีครับ แต่ค่าพลังตอนนี้ไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวลองกลับไปเป็นอาชีพเก่าดูนะครับว่าเราจะสามารถทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับผม อาชีพ Hunter ตอนนี้ไว้ที่เลเวล3ไปก่อน โอเค เมื่อกี้เรายิงไอ้กบเสียประมาณ 8-9 ลองใหม่ดิเสีย50นะครับแรงกว่ากันเยอะเลย โอ้อย่างนี้เราก็ได้เปรียบไปดิ ใช้อาชีพเก่าดีกว่านะครับ พอเปลี่ยนอาชีพใหม่แล้วกากไปเลย ไอตัวใหญ่นี่ก็ดูเหมือนจะโหดแต่ว่าตายง่ายนะครับกระโดดเฉาะหัวสักทีนี่มาฟันกลางอากาศฟันไปตายโอ้โหฆ่าแบบท่าเท่มากเมื่อกี้ ยังมีอีกหนึ่งตัวเลเวล8เจอมีดหน่อยน้องเจอมีดหน่อย อยากจะได้ดาบแบบยาวๆหน่อยวะ ต่อไปมันจะมีดาบยาวๆหรือเปล่าวะเนี่ย มาฟันแรกกันโอ้โหตีแรง ตีแรงใช้ได้ ถ้าโดนตีทีนึงนี่เรียกได้ว่าเสียเลือดมาเกือบครึ่งเลยครับ ตัวนี้เวล7แต่จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปตีกับมันก็ได้แต่เพื่อความสะใจนะครับเข้ามาตีสะใจกว่าตายไป ตอนนี้เลือดผมกำลังจะหมดแล้วเนี่ย มีจุดที่สามารถเก็บ Element X ได้ด้วยครับผม เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันมาแล้วมันมาแล้วหลบก่อนหลบก่อน ได้ยินเสียงอยู่ทันอยู่ครับผม หลบไปหลบไปเดี๋ยวพี่เคลียร์เองน้อง บอกให้หลบมาก็ยังเดินเข้าไปอีกเดี๋ยวก็ตายฟรี ได้เลือดได้เลือดเก็บเลือดมาก่อน เลือดเต็มเลย EXP ทำไมตอนนี้รู้สึกว่าจะได้น้อยลงนะครับ ถ้าเลเวลไม่เยอะจริงๆนี่จะได้อยู่ประมาณแค่20เอง ตัวเลเวลเยอะก็จะได้ประมาณ100กว่า ตัวนี้ให้20นี่ก็เข้าไปด้านในกันต่อเลยนะครับผม เข้าไปด้านในลึกๆกันเลยดีกว่าตายไป ผมว่าน่าจะได้เลเวลอีกสักขั้น2ขั้นแหละ เข้ามาเลยเข้ามาเลย ตายเรียบร้อย ใช้อาชีพนี้เก่งกว่าอาชีพ hunter เยอะเลยเพราะว่าเราเก็บเลเวลกันมานานแล้วนะครับ แต่ถ้าเลเวล10กับเลเวล10ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครจะดีกว่ากัน โอ้ยพ่นไฟได้ด้วยนี่หว่าโอ้โหโดน ไอตัวนี้มันตัวใหญ่กว่าตัวอื่นนี่ โหดกว่าด้วยครับ ตายยากตายยาก ตายยากมาก ดูแล้วยิงส่วนไหนก็เสียเท่ากันนะเนี่ยมี blueprint มาด้วย ได้ blueprint เป็นถุงมือนะครับผม ถุงมือแบบไม้อย่างดีโอเคใช้ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาด้านหลังหนึ่งตัวครับผม กำลังจะ craft เป็น Element X นะครับไม่ใช่ Element X ดิ Harvester เดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน อู้วิ่งไวมากตัวนี้ไวมาก อะไรจะไวขนาดนี้เนี่ย ใจเย็นใจเย็นตายไป ทีนี้ก็มาวาง Harvester กันเลยครับผม เกือบไปแล้วหวุดหวิดกันเลยทีเดียว โอเคจัดไปโอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ